ขอแสดงความเสียใจกับเดียโก้ มาราโดน่าด้วยนะครับที่เสียชีวิตในวัย 60 ปีด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันนะครับผมเชื่อว่าผู้ชายคนนี้จะยังเป็นตำนานในใจของพวกเรา หลายๆคนตลอดไป ขอแสดงความเสียใจ RIP ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่กันในเกม PES 2021 กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับผม Dekdoy TH นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้มีแพ็คใหม่เข้ามาให้เราได้เปิดกันครับ iconic ก็จะเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับผมก็จะเป็นเฟอร์นันโด ตอเรส ไมเคิลโอเว่นแล้วก็เป็นชาบีอลองโซนะครับผมสำหรับใครที่เป็น แฟนของลิเวอร์พูลนะผมก็สามารถเปิดได้นะครับผมอยากได้นะผมเป็นตอเรสนะอยากได้ เหมือนกันนะผมแต่ไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่าและทางคนที่ของเราก็ได้ใจดีนะผมแจกเป็นนี่เลยครับผมเมสซี่นะครับผมแต่เป็น การ์ดปกตินะครับผมสำหรับ เมสซี่นะครับผมแล้วก็นี่ มีทางด้านของ Player of the Week ผมเข้ามานะผมก็จะมีนำทัพมา โดยคริสเตียโน โรนัลโดนะครับลูกากูนะครับผม ดอมมาลูมามาคิตยาน นะครับผม ก็มากัน เป็นบอลดำทุกคนเลยนะครับสำหรับนี้เราก็จะมาเปิดให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะผมเราไป กดรับเมสซี่กันก่อนเลยนะครับผม ไปข้ามไปครับผม มา สำหรับผมนะผมก็อยากได้เป็นคริสเตียโน โรนัลโดนะ ไม่ก็ลูกากูก็ได้ ขอเป็น the best ได้ไหม เดเปาก็น่าสนนะครับผม แต่ผมอยากได้คริสเตียโน โรนัลโดมากเลยอะถ้าเปิดได้นี่คือแบบเวลตันที่ 99 เลยทีเดียวนะครับผม มาผมเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับผมเรา มาเปิด ทีแรกกันเลยดีกว่าผมว่าจะได้ไข่กันนะผมมา กดไปเลยครับผมไม่เสียเวลาครับ กดไปฮะ เฮ้ย ใครครับ โอ้โห ชุดสีแดงเบอร์ 77 นะครับผมมาคิตยานนั่นเองนะครับผม จากโรม่านะครับผม อันนี้คนนี้ก็สแต็กเต็มอยู่ที่ประมาณ 94 นะครับผม ไปคนต่อไปกันเลยครับผม ขอเป็นโปรตุเกสได้ไหม โปรตุเกสมา เบลเยียมก็ได้ ดอกนี้ สเปนเหรอ ชุดสีแดงครับผมเบอร์เสื้อเบอร์ 21 นะครับผม คาร์ลอสโก้ปะ ใช่ปะ คาร์ลอสโก้ปะคาร์ลอสโก้ โอ้โหได้เป็นทางงานของคาร์ลอสโก้นะผมไม่ปลื้ม สักทีเดียวนะครับผม <laughs> <laughs> คือแบบไม่ได้ the best แหละอะไรวะ คลิปที่แล้วยังแบบได้ the best ตั้ง2คนนะครับผม มาทีสุดท้าย เราต้องมีสูตรสักหน่อยละ ต้องมีสูตรสักหน่อยละต้องมา เปิดอ่าน stat สักหน่อยครับผมเฮ้ย เปิดดูค่าพลังหน่อย ค่าพลังอย่างนั้นนี้ส skill เปิดดูให้หมดนะครับผม มา กดอีกที มา โด CR7 ของเรา
They fear.
ออกที่เถอะ
In their tongue, the Dovahkiin,
กดไปแล้วครับผม ดอกนี้
Dragonborn.
ไม่ได้ออกเป็นทางของโปรตุเกสนะครับผม เบอร์31นะครับผม โฟลันหรอใช่ปะ หรือเปล่า โบรันเหรอได้เป็นทางของโบรันนะครับผม จากโมนาโคนะครับผม โอ้โหถือว่าไม่ได้ใครที่แบบ โดนใจกันเลยทีเดียวนะครับผมดอกนี้ <laughs> ไม่เป็นไรผมเรามาปลอบใจกันที่ นี่เลยครับผม iconic นะครับผมจะกดไปประมาณสัก ไม่รู้เดี๋ยวลองกดไปก่อนครับ iconic เผื่อ iconic ออกครับผม โอ้โห บอลเงินด้วย อีกทีครับ กดไปครับผม โอ้โห บอลเงินเดียวนะครับผมเราข้ามรัวๆครับ กดไปครับผม เฮ้ยอุ้ย เมื่อกี้บั๊กปะ บั๊กดี เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้มันบั๊ก เห็นปะเมื่อกี้สีชมพูขึ้นนะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นผมปะ โอ้โห เมื่อกี้สีชมพูขึ้นนะเนี่ยผมต้องได้นะเนี่ย เอ้า โอ้โห อะไรครับเนี่ย เมื่อกี้สีชมพูขึ้นไอคนนี้ต้องออกแล้ว คืออะไรครับเนี่ย โอ้โห เซ็งเลยครับแบบนี้โคนามิทำอย่างนี้กับผมได้ไงครับเนี่ย ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม หมดกันเลยทีเดียวผม700ไม่ขับคอยนะครับ ไอโคนิกไม่ออกนะครับผม เป็นไปได้ เมื่อกี้จะเกิดอาการ บั๊กเกิดขึ้นนะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เราก็อาจจะทำใจนะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ครับผม ใครที่ชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วเปิดได้ใครกันบ้างคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมถ้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Are you coming to the tree where dead men